สำหรับใบนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าอีกจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เขาจะเป็นสีกรมนะคะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ตัวนี้สีดำด้านหน้าเขาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโค้ดนะคะ โค้ดหนังสีดำนะคะ ส่วนด้านหลังของเขาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสีดำนะ หนังสายหนังสีดำสามารถปรับระดับได้นะคะ ตัวปรับระดับเขาก็เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็มีสกิเอ่อมี มีโค้ดตรงนี้นะคะ ปั๊มโค้ดนะ แล้วก็ด้านในของเขานะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีบุตรงนี้นะคะ บุแบบนิ่มๆนะ นุ่นก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยได้รีวิวหมวกนะคะ แล้วก็ด้านในก็เป็นแบบนี้เลย ไม่มีอะไรนะคะ ก็ใครสนใจลองดูลองชมได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นเทียบให้ดูนะ ไม่ใส่นะ เทียบก็ประมาณนี้นะคะ สวยๆเท่ๆนะ ใครลอง ลองได้นะคะ เอ้ย ใครชอบนะคะ ลองดูลองชมได้นะคะ ใบนี้